ครับก็วันนี้ก็จะมานำเสนอแม่ควายแม่สาวอีกตัวหนึ่งครับ ก็ตัวนี้ก็ มาจากสายเพชรอุดรเหมือนกันนะครับ
ชื่อ
ก็อายุประมาณสามปี ชื่อรถถัง
ครับข้อเด่นมันกระดานใหญ่
คือตัวนี้ข้อเด่นคือกระดานจะใหญ่
อ่า
ครับ อ่างก็จะใหญ่ ส่วนส่วนสูงนี่อยู่ที่ประมาณร้อยสามสิบบวกครับ ก็ท้องได้สามเดือนกับเจ้าเพชรบุรพาครับ ก็เกษตรกรท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับ เปิดไว้ที่หนึ่งขีดครับเหมือนกัน ก็ต่อรองได้ครับ ใครสนใจก็เข้ามาดูได้ที่ฟาร์มครับผม
ผ่านการท้องรับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์
หมอตรวจท้องเรียบร้อยครับสามเดือน
เขาสวาบเขาน้อยนะครับสวาบเขาเล็กแล้วก็เหมาะกับสายประกวดนะครับเอาไป ผสมกับสายประกวดได้นะครับ สวาบเขาจะ เล็กนะครับกินยังไงก็ยังเต็มเหมือนเดิมยังอ้วนเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับข้อเด่นของสายอีสาน นะครับ
ครับตัวนี้ก็เปิดแบ่งนะครับ พี่น้องเกษตรกรสนใจก็ ทักเข้ามานะครับหรือมาดูตัวจริงที่ฟาร์มนะครับถ้ามีโอกาสนะฮะตัวนี้ก็เป็นสายเพชรอุดรนะครับ อยากแบ่งปันให้พี่น้องนำไปใช้พัฒนานะครับ เป็นควายที่ค่อนข้างเจ้าเนื้อสวยงามนะครับเล็บเท้าใหญ่นะฮะหลังตรงสวยนะครับทางเขาดีนะครับ อัตลักษณ์ชัดเจนสวยงามนะครับเหมาะที่จะนำไปเป็นแม่พันธุ์ ใช้พัฒนาต่อไปนะครับ สนใจก็ทักเข้ามานะครับติดต่อหาครูกอย่าได้โดยตรงนะครับ เดินวนรอบให้ดูหน่อยครับผม เดี๋ยวไปดู การเดินนะครับ ตัวนี้ ท้องไปแล้วสามเดือนนะครับกับเพชรบูรพานะครับ ได้ไปสองตัวนะครับตรวจเช็คท้องแล้วผ่านนะครับ ตัวนี้เป็นควายที่หน้าสวยมากนะครับ หน้าสวย นะครับไปดูหน้าใกล้ๆครับ ครับอันนี้คือหน้าตาของเขานะครับ เล็บใหญ่มากนะฮะตัวนี้เล็บใหญ่จริงๆนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาครับ
หมด
ใหญ่ครับตัวนี้